ได้แล้วนะครับ ข้างแพเรานี่นะครับ ผูกสายเอ็นแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ผูกตะกร้อ ไม่ต้องไปไหนครับหากินอยู่ข้างแพครับปลาใหญ่เงียบเล่นปลาเล็กต่อ นี่นะครับ โอ้ไม่เล็กนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นไงล่ะข้างแพล้วนๆเนี่ยเนี่ย สุดยอดนะครับเนี่ยนะครับ ตกแบบชาวบ้านมากตะกร้ออันหนึ่งครับแล้วก็เนี่ยสายเบ็ดคันไม่ต้องด้วยนะครับ จนได้นะครับเอาจนได้ ไม่ใช่ว่าจะตัวใหญ่เล็กนะครับเนี่ยโทรศัพท์นะเดี๋ยวนะ
ปลาบัวครับ
นี่ นี่ตกข้างแพเลยนะเนี่ย
เฮ้ยปลาสร้อย
สอยอ่า นี่นะครับนี่ตกข้างแพนะครับ ตกได้ครับตกได้ข้างแพตกได้ครับนี่
ใช่
น้าก็ใช้แค่เบ็ดกับไอ้ลูกหมุนธรรมดา
ต้องเบ็ดเล็กกว่านี้อีกครับ
เบ็ดคีนูสักศูนย์จุดห้า
ใช่ เล็กกว่านี้บันเทิงเริงจิต
อืมสักศูนย์จุดห้านี่กำลัง
ผมผมผม
โอ้ ตัวเล็กขึ้นหรือใหญ่ตาม นี่ ยังไงครับข้างแพก็ได้